เชื่อว่าปณิธานปีใหม่ของใครหลายๆคนนะคะ ก็คือการมีหุ่นที่ดีขึ้น อยากที่จะมีกล้ามหน้าท้อง อยากที่จะมีเอวที่คอดสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแบ่งปันเทคนิคที่ทำให้เรามีกล้ามหน้าท้องนะคะ หรือว่า abs ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็วิธีการ maintain รักษาหุ่นแบบนี้นะคะ ใครที่อยากหุ่นดีแต่ขี้เกียจขี้เกียจนะคะ ต้องดูคลิปนี้จนจบค่ะ ผักเยอะแยะมากมายน่ากินมาก ออกกำลังกายแบบ cardio อันนี้เป็นอะไรที่เปลี่ยนชีวิตเรามากๆ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับ MonaMaison อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะพามาดูแลหุ่นและสุขภาพกันค่ะ อยากจะบอกว่าการที่จะมี abs เนี่ยมันไม่ใช่แบบ body goals ของทุกคนนะ เราเข้าใจคลิปนี้สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้หุ่นตัวเองนะคะ ไม่ได้บอกว่าหุ่นแบบไหนสวยไม่สวยนะ แต่เราจะมาแชร์ประสบการณ์ของเราเองแล้วกันนะคะ จะบอกว่าเราอ่ะเป็นคนที่มี abs หรือว่ากล้ามหน้าท้องมาเป็นช่วงเวลาประมาณ 4 ปีแล้ว ไม่ได้บอกว่ามีทุกวันนะ คือมันจะมีบางช่วงที่แบบไปท่องเที่ยวไปต่างประเทศ ช่วงที่กินเยอะๆ ก็จะมีช่วงที่แบบ abs หายไปหรือว่าเห็นไม่ค่อยชัดมาก แต่ว่ามันก็จะมีบางช่วงที่แบบโอเคเรากลับมาฟิตแล้วมันเป็นอะไรที่เรียกกลับมาง่ายมากเลย เราเองไม่ได้เป็นคนที่เคร่งครัดกับการออกกำลังกายกับการกินขนาดนั้น เราจะมีเป็นช่วงที่ต้องฟิตหน่อย มีทริปจะไปเที่ยวจะต้องใส่ชุดว่ายน้ำหรือว่าช่วงนี้มีถ่ายงาน ก็จะเป็นช่วงๆไปที่เราจะพยายามกลับมาคุมอาหารให้ลีนมากขึ้น เพื่อหุ่นจะได้ดูแบบกล้ามชัด แล้วก็เข้าทรงมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าบางช่วงเราก็สบายๆเพราะว่าไม่ได้รู้สึกว่ารูปลักษณ์คือทุกอย่างของชีวิตนะ แต่ว่าเราก็ยังอยากเป็น best version of myself อยู่นะคะ หุ่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราให้ความสำคัญนะ นอกจากเรื่องสุขภาพสำหรับเรานะคะ การปั้นหุ่นเนี่ยก็แบ่งได้เป็น 2 ส่วนใหญ่ๆนะคะ ก็คือการกินแล้วก็การออกกำลังกายนั่นเองค่ะ เขาพูดอยู่แล้วนะว่า six pack is made in the kitchen นะคะ หรือว่ากล้ามท้องของเราอ่ะมันถูกสร้างขึ้นมาในครัวนะ ซึ่งก็คือการกินเนี่ยสำคัญกว่าการออกกำลังกายอีก จริงๆมันก็ต้องทำควบคู่กันไปทั้ง2อย่างเลยนะคะ ทั้งการกินแล้วก็การออกกำลังกายสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแบ่งปันทริคต่างๆ ที่เราใช้นะ เพื่อสร้างแล้วก็ maintain รักษาหุ่นแบบนี้ไปได้ในระยะยาวค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราขอพูดถึงหุ่นของตัวเองก่อนละกันนะ เพื่อทุกคนจะได้แบบรู้ background นะคะ จริงๆเมื่อก่อนอ่ะเราเป็นคนที่แบบผอมมาก ตอนอายุ 15 น้ำหนักยัง 38 อยู่เลย กลับไปดูรูปตัวเองคือช็อกมาก เมื่อก่อนเป็นนักกีฬาด้วยก็จะเล่นกีฬาหนัก แล้วก็อาจจะกินไม่ได้แบบไม่ได้รู้เรื่องโภชนาการขนาดนั้นนะคะ แล้วก็กินแบบเหมือนเด็กทั่วไปอะแต่ว่าเมื่อก่อนอะรู้สึกว่าออกกำลังกายเพื่อที่จะผอมเพื่อที่จะหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ย แต่คำว่าหุ่นดีของเราอะเมื่อก่อนก็คือแบบเราอยากมีกล้ามเนื้อเราอยากที่จะมีแบบ abs แต่ว่าเราไม่เคยมีมันได้เลย อย่างที่บอกคือรูปร่างเราตั้งแต่เด็กก็คือผอมผอมมาก แขนขาเล็กแต่มีพุง ฉะนั้นเนี่ยมันผอมอยู่แล้วอะแต่ว่าด้วย ธรรมชาติของร่างกายเรา เราจะเก็บไขมันตรงท้องมากกว่าคนอื่น ลงหลังเลย แล้วก็ขึ้นก่อนเพื่อนด้วย ฉะนั้นช่วงไหนที่กินไม่ดี ช่วงไหนที่ขับถ่ายไม่ดี คือพุงนี่จะแบบไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยเป็นเป้าหมายของเราที่เราอยากที่จะมีร่อง 11 อยากที่จะมี abs มีหน้าท้องที่สวยนะคะ นั่นคือหนึ่งใน goal ของเรา ก็สำหรับคนที่อยากที่จะมาปั้นหน้าท้องนะคะ อยากที่จะมี abs นะ อย่างแรกเลยคือเราว่าต้องรู้จักร่างกายตัวเอง คือรู้ว่าร่างกายของเราอะลดอย่างสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอย่างแรกเนี่ยที่ไหน เหมือนเราอย่างเงี้ยที่ไขมันจะไปก่อน หรือว่าความอ้วนจะไปก่อนเนี่ยก็คือหน้าท้องนะ แต่ว่าบางคนก็คือแขน หรือบางคนก็คือขาต้นขาอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นต้องรู้ก่อนว่าตัวเองอะเหมือนกักเก็บไขมันมากที่สุดตรงไหน แล้วก็ความง่ายของความยากในการลดแค่ไหน นอกจากจะรู้จัก body type ของตัวเองแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนควรจะรู้ก็คือปริมาณแคลอรี่ที่ควรจะกินแต่ละวันค่ะ ซึ่งจะบอกว่าของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ สิ่งที่แตกต่างก็คือน้ำหนัก ส่วนสูง อายุ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ด้วยค่ะ ก็ต้องดูด้วยว่าปริมาณแคลอรี่ที่แต่ละคนต้องการเนี่ยประมาณไหนนะคะ เราจะแปะลิงก์เว็บไซต์ Healthline นะคะ เป็นเครื่องคิดเลขแคลอรี่ เข้าไปกรอกข้อมูล แล้วก็หาตัวเลขของตัวเองได้เลยว่าแคลอรี่ที่ควรจะกินในแต่ละวันของทุกคนนะคะ เป็นตัวเลขไหนเราจะได้กินให้ถูกต้องนะคะ ในส่วนที่2นะคะก็คือต้อง monitor intake ของทุกคนในแต่ละวันนะคะ ในเมื่อเรารู้จำนวนตัวเลขของเราแล้วว่าเราควรที่จะกินประมาณไหนอย่างเรานะคะ ตัวเลขที่เราควรจะกินจะอยู่ประมาณ 1,500 แคลอรี่ เราก็ควรที่จะรู้แล้วว่าเราควรที่จะจัดสรรการกินของเรายังไงบ้าง แล้วก็ต้องดู cal in cal out เนาะ cal in ก็คือสิ่งที่เราจะต้องกินเข้าไปเพื่อให้พลังงานกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยข้าว ขนมนู่นนี่นั่น ทุกอย่างคือ cal in หมดเลย คือสิ่งที่เรากินเข้าไปให้พลังงานกับเรานะคะ ส่วน cal out นะคะก็คือการเผาผลาญ energy ของเรานะคะ ในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การออกกำลังกายหรือว่าการใช้ชีวิตปกติเนี่ยแหละสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักนะคะ อยากที่จะ lean หน้าท้องนะคะ ก็แนะนำให้ cal in น้อยกว่า cal out นะคะ แต่ว่าในการลดแคลอรี่เนี่ยแนะนำให้กินครบ 5 หมู่นะคะ ไม่แนะนำให้อดอาหาร หรือว่าลดอาหารจนกินอาหารไม่ครบหมู่เลย เพราะว่ามันจะทำให้สุขภาพและก็ระบบเผาผลาญเรามันพังในระยะยาวนะคะ การกินการออกกำลังกายที่balance แล้วทำให้เราสวยจากภายในเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือการกินโปรตีนให้ถึงเกณฑ์ที่เราควรกินนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกนะความรู้เรื่องโภชนาการเป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะ แล้วก็เราได้มีทำคลิปเกี่ยวกับแหล่งโปรตีนต่างๆ ที่ทุกคนสามารถกินได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ตรงนี้เลยจริงๆมันมีโปรตีนหลายรูปแบบมากเลยที่healthy อ่ะคือทั้งโปรตีนจากสัตว์แล้วก็โปรตีนจากพืชนะคะ โปรตีนจากสัตว์ที่เราชอบกินนะจะเป็นปลา ปลาแบบติดมันบ้างไม่ติดมันบ้างนะคะ อย่างปลาที่เป็น good fat อะไรเงี้ยก็จะเป็นแซลมอนที่เรากินบ่อย เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นเมนูที่เอามาปรุงง่ายดี อร่อยง่าย แล้วก็ราคาก็คือรับได้ด้วย อกไก่ก็มีบ้างนะคะ ในส่วนของโปรตีนจากพืชนะคะ จริงๆก็มีเยอะมากๆเลย คือในคลิปที่เราบอกอะ่ะก็จะเป็นโปรตีนจากพืช ไม่ว่าจะเป็นแบบถั่วเทมเป้ต่างๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวช่วยที่เราเลือกกินอ่ะก็จะเป็นผงโปรตีนจากพืช หรือว่า plant protein นั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยเป็นคนที่กินแบบ flexible มาสักพักนะคะ แบบหลายปีแล้ว 4-5 ปีแล้วนะคะ ก็จะกินผสมผสมกันระหว่างการกินมังสวิรัติกับกินเนื้อสัตว์ด้วยนะคะ ส่วนมากก็จะกิน มังสวิรัติ2มื้อต่อวัน แล้วก็กินเนื้อสัตว์1มื้อต่อวัน ในส่วนที่เราเลือกมากิน plant protein เรารู้สึกว่าเราเคยกินเวย์โปรตีนแล้วมันทำให้ตัวเราบวม สิ่งที่รู้เกี่ยวกับการหันมากิน plant-based มากขึ้น หรือว่าการกินมังสวิรัติมากขึ้นของเราอะมันทำให้เรารู้เลยว่าเราแพ้นมวัว คือไม่ได้แพ้แบบว่ากินแล้วคันหรือว่ากินแล้วแดงนะคะ แต่ว่ากินแล้วอะมันจะทำให้แบบระบบขับถ่ายเรารวนไปหมดเลย แล้วมันก็จะทำให้ท้องเราป่อง เราก็เลยไม่ได้กินเวย์โปรตีนมาหลายปีแล้วนะคะหันมากิน plant protein แทนก็รู้สึกว่าสบายท้องมากขึ้นมากๆเลยสำหรับช่วงนี้นะคะ โปรตีนที่เราได้ลองอยู่นะคะ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น Scoopp Protein นะคะ ตัวนี้จะเป็นโกโก้ดัชมีกลิ่น hazelnut ด้วย ซึ่งจะบอกว่ากลิ่นเหมือนนูเทลล่ามากทุกคน มีความโกโก้สูงเพราะว่าโกโก้เขาอะ import มาจากเนเธอร์แลนด์ด้วย ตัวนี้มีโปรตีนจากพืช 7 ชนิดด้วยกัน จริงๆมันยากมากที่จะแบบว่าเอา plant protein หลายๆ ชนิดหลายๆ รูปแบบเนี่ยมารวมกันให้ได้ในลักษณะที่มันแบบกินยังง่ายอยู่ไม่สากคอนะคะ 7 อย่างที่บอกเนี่ยเดี๋ยวขออ่านให้ฟังเลยนะ มี soy protein pea protein rice protein almond protein มี pumpkin seed protein sunflower seed แล้วก็มี wheat protein นะคะ แล้วที่สำคัญคือมีสารสกัด superfood 9 ชนิด คือแบบเยอะมากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาช่วยเรื่องแบบคุมอาหารความสวยความงามด้วย คือเขามี active ingredient ที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะที่ชื่อว่า Eatless ซึ่งตัวนี้จะเป็นสารสกัดจากยีสต์ธรรมชาตินะคะ ที่ช่วยคุมความอยากอาหารสำหรับคนที่อยากจะดูแลหุ่นไปด้วย แล้วก็อยากจะสร้างกล้ามเนื้อไปด้วยนะคะ ก็แบบแนะนำมากๆเลยสำหรับโปรตีนตัวนี้นะคะ1 serving นะคะ ก็จะได้โปรตีนถึง 21 กรัมด้วยกันนะคะ ส่วนคนที่สนใจนะคะ ช่องทางสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ใน description box ด้านล่างเลยค่ะ คือจริงๆ การกินโปรตีนให้เพียงพอเนี่ย นอกจากการที่จะช่วยเราสร้างกล้ามเนื้อแล้วนะคะ มันยังช่วยการลดความโหยของเราได้ดีด้วย ใครที่รู้สึกว่าชอบมีอาการแบบอยากกินของหวาน อยากกินนู่นอยากกินนี่อีกแล้วเนี่ย แนะนำคือต้องกินโปรตีนให้เพียงพอนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็คือการลดของมันของทอดของหวานนะคะ จะบอกว่าน้ำตาลน้ำมันเนี่ยตัวดีเลย ไม่ได้บอกว่าให้งดหรือตัดไปเลยนะคะ แต่บอกว่าให้ลดแทน ใครที่แบบปกติกินชาไข่มุก 2-3 วันต่อสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะลดเป็น 1 ครั้งต่อสัปดาห์ไหมหรือว่า 1 ครั้งต่อ 2 สัปดาห์ไหมนะคะ การที่ค่อยๆตัดเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นการที่จะทำให้เราไม่โยโย่ง่าย แล้วก็จะทำให้เราเหมือนค่อยๆทำใจไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นการเหมือนปรับรสชาติด้วยอะหลายๆคนนะถ้าติดรสจัดรสหวานนะคะ พยายามแบบหักดิบสักอาทิตย์2อาทิตย์อะเรารู้สึกว่าแบบการปรับรสชาติของเราอะเราจะไม่ต้องการความหวานหรือว่ารสจัดเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่รู้สึกว่าหักดิบไม่ได้อะลองลดค่อยๆลดลงนะคะ มาถึงส่วนของการออกกำลังกายกันบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปพูดถึงประเภทของการออกกำลังกายที่เราควรทำนะ จะบอกว่าเราไม่สามารถลดน้ำหนักเหมือนเป็นส่วนๆได้นะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าแบบถ้าเราอยากจะลดหน้าท้องเราก็แค่ซิทอัพอย่างเดียวได้ไหม จริงๆน้ำหนักคนเราจะลดอะมันไม่ได้ลดแค่ส่วนใดส่วนหนึ่ง มันลดโดยรวมแล้วมันทำให้แบบเหมือนชั้นไขมันมันหายไป อย่างที่เราบอกเลยคือบางคนอะทำ Abs workout เท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้น เพราะว่ากินแล้วก็ทำอย่างอื่นไม่ดีด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้แบบองค์รวมมันไม่ลง แต่ว่าถ้าเกิดสนใจที่จะมาปั้นหน้าท้องนะเราบอกเลยว่าคุมการกินให้ดีถ้าเปอร์เซ็นต์ fat ในร่างกายโดยรวมเนี่ยน้อยลงนะคะ มันก็จะทำให้เห็นหน้าท้องตรงนั้นชัดขึ้น จริงๆเราก็สามารถแบบเน้น Abs workout ตรงนั้นหน่อยได้นะคะ เพื่อแบบสร้างกล้ามเนื้อ แต่ถามว่าถ้าจะให้ลดไขมันแค่ตรงหน้าท้องอย่างเดียวมันทำได้ไหมคือมันไม่ได้นะ ในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะหนึ่งส่วนเลยที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือการออกกำลังกายแบบ cardio แล้วก็ weight training ควบคู่กันไปด้วยค่ะหนึ่งในข้อผิดพลาดที่เราทำนะคะ ตอนที่เราออกกำลังกายแรกๆอะก็คือเรา cardio อย่างเดียวแต่ไม่ weight training เลย ฉะนั้นไม่แปลกใจนะคะที่ว่าเราจะไม่มี abs เลย เพราะว่าเราวิ่งแค่อย่างเดียว ฉะนั้นนะกล้ามเนื้อที่เรามีก็คือกล้ามเนื้อที่ขานะคะ หลังจากนั้นประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะคะ เราก็ได้มีโอกาสมาลองกีฬาที่เรียกว่า CrossFit ซึ่ง CrossFit เนี่ยจะเป็นการออกกำลังกายแบบรอบด้านมากเลย มันเป็นแบบ functional training นะคะ มีทั้ง cardio มีทั้ง body weight มีทั้งแบบ weight lifting อันนี้เป็นอะไรที่เปลี่ยนชีวิตเรามากๆเลย คือทำให้เราเริ่มมีกล้ามเนื้อตรงแขนไหล่หลังนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถทำให้เราใช้ชีวิตประจำวันแบบที่แข็งแรงมากขึ้นได้ กล้ามเนื้อที่เราใช้ในกีฬา CrossFit เนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อที่เราได้ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ ฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเหมาะกับทุกคนเลยนะ แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบออกกำลังกายหนักๆนะคะ ก็แนะนำให้เริ่มต้นเป็นแบบ home workout ที่บ้านนะคะ เปิดคลิปดูใน YouTube หรือไม่ก็ทำเป็นพวก weight training ใช้ดัมเบลเริ่มต้นจากอย่างนั้นก่อนก็ได้นะคะ ใครที่ไม่มีประสบการณ์ในด้านการออกกำลังกายนะคะ ก็อาจจะจ้างเทรนเนอร์เพื่อให้รู้วิธีการใช้ให้ถูกต้องนะจะได้ปลอดภัยด้วยค่ะ
สุดท้ายแล้วก็อยากบอกว่าหุ่นที่สวยเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้แต่อย่าให้มันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ อย่าลืมออกไปใช้ชีวิตกินของอร่อยๆมี cheat meal บ้าง หา balance ในการใช้ชีวิตการกินการออกกำลังกายให้เราอยู่กับมันได้แบบมีความสุข เพราะอย่าลืมว่าผู้หญิงที่สวยที่สุดก็คือผู้หญิงที่มีความสุขนั่นเองค่ะ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ 5 trick ที่เรานำมาบอกกันนะคะสำหรับใครที่สนใจ Scoopp Protein นะคะ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง description box เลย จะบอกว่าตัวนี้นะคะหวานอร่อยแต่ว่าไม่มีน้ำตาลนะคะ ความหวานเขามาจาก stevia แล้วก็ erythritol ที่มาจากการหมักด้วยกระบวนการทางธรรมชาติค่ะ ไม่มีแคลอรี่นะคะ ใครที่กำลังอยากดูแลหุ่นอยู่นะคะ สามารถไปติดตามกันได้เลย